วัตถุประสงค์หลักๆนั่นก็คือการที่เราจะหาซื้ออุปกรณ์
บางคนพิการผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง รวมถึงสนับสนุนกิจ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านธีระแก้วพิมลอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งกำหนดการเนี่ยจะมีการแสดงนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับสุวรรณภูมิศูนย์ต่างๆแล้วก็
ท่านนั้นท่านนู้นนะกราบเรียนเชิญท่านธีระแก้ววิมลครับอุตสาหกรรมจังหวัด
เรื่องของคอนเสิร์ตคลายเครียดนะครับการกุศลเพื่อคนอยุธยาครับ ใน
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถือเป็นองค์กรหลักของ องค์กรหนึ่งที่ให้ความร่วมมือ
ต้อง อันดับแรกเลยครับก็ดีใจครับแล้วก็ยิ่งมา พอคุยรายละเอียดกับ
สำนักงานประชาสัมพันธ์อยุธยาเป็นกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะสื่อของรัฐเรามีหน้าที่เผยแพร่และประชาสัมพันธ์งานที่เป็นประโยชน์
ราชมงคลสุวรรณภูมิหรือที่เรียกสั้นๆว่าศูนย์หันดานั่นเองจริงๆแล้วสถานที่ตรงนั้นเนี่ย สงสัยอะไรเนี่ยเบอร์ให้โทรมาถามที่ สภาได้เลยนะครับนะ
กัน ในการที่จะแก้ไขปัญหา ในเรื่องของเครื่องมือทางการแพทย์อุปกรณ์การแพทย์นะครับก็เป็นปีกว่าๆก็เป็นระบบแท็กซี่ซึ่งเราคุ้นเคยกันดีในเขตเงินทุกบาททุกสตางค์รายได้ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปเพื่อกลุ่ม เปราะบาง กลุ่มผู้ป่วยติดเตียงรวมทั้งอุปกรณ์ในโรงพยาบาลต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ย
จริงๆแล้วสถานที่ตรงนั้นเนี่ย โอโถงอ่าเขาเรียกว่ากว้างขวาง
ตรงนี้ไม่ได้
รองรับประชาชน
ของพี่เขา
วัตถุประสงค์หลักๆนั่นก็คือการที่เราจะหาซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับให้กับโรงพยาบาลและผู้
ข้างหน้าถ่ายแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
รบกวน ลงต่ำด้วยนะครับ ข้างหลังยังรอถ่ายอยู่ครับ
ข้างหลังครับกล้องหลัง